สวัสดีครับ ผมเต้บางบัวทองนะครับ วันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ เป็นเหรียญพุทธซ้อนนะ ก็จะมีเป็นพิมพ์ธรรมดาแล้วก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับ จุดพิจารณาคร่าวๆของผมนะครับ ผมก็จะสังเกตนะ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ แล้วก็ใบหน้าอาจารย์ทิมนะ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ในองค์ที่สวยๆนะ ตรงเส้นริ้วๆเนี่ยนะครับ ตรงบริเวณไหล่อาจารย์ทิมนะครับ จะมีให้เห็นนะ เป็นจุดพิจารณาได้นะครับ เป็นธรรมชาติของพระนะ ผิวพรรณของนิกเกิลนะครับ เดิมๆนะ สีจะออกประมาณนี้นะครับ ไม่สดจนเกินไปนะครับ ผิวพอเปิดๆแล้วก็จะมีเหลืองๆนะครับเนี่ยแนวนี้นะ ผิวอัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ เวลาผิวเปิดๆก็จะมีลักษณะเป็นสีประมาณนี้นะครับ คือผิวพรรณเดิมๆนะ จุดคร่าวๆที่ผมสังเกตนะก็เป็นพวกผิวพรรณของพระนะครับ เวลาใช้แล้วเปิดนะ แล้วก็ด้านหน้าเหรียญนะครับ ผมจะจดจำทรงหูนะ จุดพิจารณาของพิมพ์นิยมและพิมพ์ธรรมดานะครับ จะคล้ายๆกันนะ ทรงหูของรุ่นนี้จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ด้านหน้านะ หูด้านหน้าซ้ายมือเรานะครับ จะขึ้นตรงนะครับ เป็นบังคับตัดนะ วกไปทางขวามือนะครับ มีเป็นเว้าๆนะครับ ลักษณะของหูนะครับ จะกลมเป็นโดนัทนะ องค์นี้ก็เกิดจากการใช้นะ แล้วก็เจาะไม่มีรอยถอดนะครับ เจาะเป็นธรรมชาตินะ ด้านหน้าคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็พลิกมาด้านหลังนะ จุดที่ผมสังเกตนะครับ จะเป็นหูเหรียญนะครับ หูเหรียญด้านหลังจะขึ้นเป็นทรงประมาณนี้นะครับ รูเจาะหูปิ้นๆคมๆนะครับ จุดนี้นะ ต้องลองเอียงดูนะครับ ในมิติอื่นๆนะครับ ไม่ใช่ในมิติตรงๆอย่างเดียวนะครับ ธรรมชาติของโลหะนะครับ ในการเจาะหูนะ จะต้องคมๆนะ เอียงๆดูครับ แล้วหูก็ไม่มีรอยถอดนะครับ พื้นเหรียญตรงหูเนี่ยครับ จะสังเกตว่าพื้นหลังตรงหูเหรียญนะครับ จะต้องเรียบตึงนะครับ ไม่มีรอยถอดหรือมีรอยหูเน่านะครับ ในเหรียญบางเหรียญนะครับ จะมีรอยตะไบเก็บงานนะครับ มีรอยตะไบเก็บงานอย่างนี้เป็นธรรมชาตินะครับ ของเหรียญแท้นะ เบอร์ตะไบประมาณนี้นะครับ แต่ไม่ใช่จุดพิจารณาสุดท้ายนะ แต่ก็เน้นว่าดูรวมๆดีกว่านะครับ เหรียญรุ่นนี้มีงานฝีมือเลียนแบบนะครับ เยอะพอสมควรนะ แล้วก็โดยปกติแล้วนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะ ผมจะมีจุดสังเกตคือบริเวณนี้นะครับ ด้านหลังนะ ขวามือบริเวณนี้ที่นิ้วชี้ผมชี้อยู่นะครับ จะมีครีบปิ้นนะครับ อาจจะเกิดจากบังคับตัดนะครับ แล้วเหรียญมีรอยปิ้นตรงนี้นะ ไม่ได้มีทุกเหรียญนะครับ ในเหรียญที่มีนะครับ และเป็นธรรมชาตินะ จะช่วยเป็นจุดสังเกตของผมนะครับ อันนี้มีนิดหน่อยนะครับ มีนิดนึงเป็นครีบปิ้นนะครับ บริเวณนี้ส่วนใหญ่จะมีนะ ผมก็จะสังเกตนะครับ ความเรียบตึงของพื้นเหรียญด้านหลังนะครับ นี่ครับ ตรงซุ้มกระหนกนะครับ เรียบร้อยดีนะ ไม่มีรอยถอดนะครับ นี่ เรียบตึงดีนะครับ นี่ครับผิวพรรณของเนื้อปากกาชุบนิกเกิลนะครับและมีการผ่านการใช้มาเล็กน้อยนะ ผิวเปิดๆนะครับจะเป็นสีประมาณนี้นะ ธรรมชาติธรรมชาติครับ แล้วก็เบอร์ตะไบของเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูพิมพ์นิยมนะครับแล้วก็ดูว่ามีจุดสังเกตที่คล้ายๆกันหรือเปล่านะครับนี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับเนี่ยสังเกตด้านหน้านะครับไวๆเลยนะครับสังเกตบริเวณหูนะกลมเป็นโดนัทนะครับขึ้นลักษณะนี้ครับ แต่ขึ้นตรงนะครับหูเหรียญกลมเป็นธรรมชาตินะครับไม่มีรอยถอดนะ มาทางขวามือนะครับเนี่ย ลงมาแล้วก็จะเว้าออกเล็กน้อยนะครับเนี่ยธรรมชาติของหูเหรียญรุ่นนี้นะครับ แล้วก็จดจำใบหน้าหลวงพ่อนะครับพระอาจารย์ทิมกับหลวงพ่อทวดนะ พื้นผิวจะเรียบตึงนะครับในองค์ที่เดิมๆนะผมจะสังเกตนะครับ ผิวนิกเกิลจะมีลักษณะประมาณนี้นะ คือเอียงๆดูจะมีเหลือบๆนะครับผิวจะไม่เท่ากันนะ เงาๆบ้างแล้วก็มีความไม่เท่ากันนะครับเนี่ยบริเวณนี้นะ เหลือบๆดูนะครับเอียงดูเหลือบๆนะ นิกเกิลมีความแห้งนะครับเป็นธรรมชาตินะ เนี่ยครับและธรรมชาติของเหรียญแท้ด้านหน้านะครับสังเกตบริเวณคำว่าหลวงพ่อทวดนะครับ จะมีเป็นเส้นสาดนะครับในความเข้าใจของผมคือเกิดจากแรงปั๊มกระแทกนะครับในเหรียญรุ่นนี้นะครับส่วนใหญ่จะมีนะบางเหรียญก็อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเป็นจุดสังเกตจุดพิจารณาได้นะครับดูให้เป็นธรรมชาตินะครับ ผิวพรรณเอียงดูนะครับมีเหลือบๆหน่อยนะครับเนี่ย ด้านหน้าก็ประมาณนี้ครับพลิกไปดูด้านหลังนะ ไวๆเลยนะครับด้านหลังนะผมจะสังเกตทรงหูนะครับแต่องค์นี้มีการตะไบนะครับจะไม่ได้เห็นเป็นธรรมชาติของการปิ้นนะ และธรรมชาติของเหรียญแท้นะมีเส้นสาดนะครับ บริเวณคำว่าสถูปหลวงพ่อทวดนะ แต่ด้านหลังจุดที่ผมจะสังเกตนะเนี่ยบริเวณนี้นะครับเหรียญเมื่อสักครู่นะครับอาจจะเห็นน้อยนะครับแต่ในเหรียญนี้นะมีให้สังเกตนะครับเป็นคีบปิ้นเลยนะขึ้นมาเป็นคีบปิ้นเลยเนี่ย ลองเอียงดูนะครับในความเข้าใจของผมคือเกิดจากบังคับตัดนะครับช่วยเป็นจุดพิจารณาของผมได้นะครับลองเอียงดูนะหลายๆมิติ นี่ครับเส้นสาดธรรมชาตินะครับในซุ้มกระหนกนะ มีเส้นสาดนะครับกระจายกระจายเป็นธรรมชาตินะเอียงเอียงดูนะครับ และที่ผมสังเกตนะครับผิวพรรณของนิกเกิลนะเนี่ย เอียงดูนะครับมีความไม่เท่ากันอยู่นะ มีความแห้งมีความเงานะครับ ในเหรียญที่เดิมๆนะครับองค์นี้เป็นหลังเลข5นะครับนิยมนะ ตามซุ้มกระหนกนะครับต้องไม่มีรอยถอดนะ นี่ผิวพรรณเดิมๆนะ โอเคหน้าหลังเหรียญนะครับจุดสังเกตคร่าวๆประมาณนี้นะหูเหรียญนะครับพิมพ์พระแล้วก็เส้นศาสตร์ธรรมชาติของเหรียญนะพลิกไปด้านหลังนะครับมีขี้ปิ้นบริเวณนี้นะบางเหรียญอาจจะเห็นน้อยนะครับแต่ถ้ามีก็จะช่วยพิจารณาได้นะหูเจาะคมๆนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาจบกันที่ตัวตัดนะ พลิกไปด้านซ้ายมือของเรานะครับตัวตัดประมาณนี้นะเป็นธรรมชาติคล้ายๆกันคือฉีกขาดนะครับ บางเหรียญที่ผมพบเจอนะครับ อาจจะเป็นตัดเต็มใบนะครับ แต่ฟันตัดของเหรียญนะเนี่ยจะมีซี่ฟันตัดที่คล้ายๆกันครับ เนี่ยเป็นบ้างๆนะสังเกตบ้างๆนะครับ เป็นร่องอย่างเงี้ยครับ เป็นจุดพิจารณาของเหรียญแท้นะครับ ยิ่งมีฉีกขาดยิ่งสังเกตง่ายนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ บางเหรียญอาจจะตัดเต็มใบนะ แต่ถ้าสังเกตเนี่ยครับ ธรรมชาติของฟันตัดนะเดี๋ยวพลิกไปด้านขวามือเรานะ จากหน้าเหรียญนะครับพลิกไปด้านขวานะ นะครับ คือมีบ้างๆเนี่ยบริเวณนี้ก็ได้เนี่ย ฟันตัดเดียวกันเลยนะครับ อาจจะฉีกขาดหรือไม่ฉีกขาดแล้วแต่เหรียญนะ แต่องค์ที่ฉีกขาดก็จะสังเกตง่ายครับ แต่ถ้าไม่ฉีกขาดเนี่ยอย่างเงี้ย ให้เราสังเกตฟันตัดเอานะครับ ว่าเป็นธรรมชาตินะ มีความเป็นบ้างๆห่างนะครับ เนี่ย เป็นฟันตัดตัวเดียวกันเลยเนี่ย บังคับตัดเดียวกันเลยนะครับ ในองค์ที่มีฉีกขาดก็จะสังเกตง่ายหน่อยนะ เดี๋ยวไปดูตรงบ่าเพิ่มเติมนะครับ เนี่ยครับ ฟันตัดบนบ่าเหรียญนะครับ สังเกตร่องนะครับ เป็นฟันห่างๆนะครับ ไม่ใช่ฟันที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 นะครับ อาจจะฉีกขาดหรือไม่ฉีกขาดก็ได้นะครับ แต่สังเกตให้ฟันตัดห่างๆเป็นธรรมชาติของพระยุคเก่านะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญพุทธซ้อนหลวงพ่อทวดนะครับ ปี 2511 นะครับ พี่ท่านใดมีนะครับ ยินดีรับเช่านะ ส่งรูปมาชมกันได้ที่ Line ID @tay5051 นะครับ มีตัวแอดด้านหน้านะ ยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงพ่อทวดหลวงพ่อโสธรยอดนิยมนะครับ และพระเกจิคณาจารย์นะครับ ลองส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับ ขอบคุณครับ